ก็ในข้อนี้นะครับ เราจะทำยังไง ก็เป้าหมายอ่ะคือเราต้องหา A B C ให้ได้ ถูกไหม เออ แล้วเราจะรู้ได้ไงอ่ะ ถามหา A เท่าไหร่ อ่า A เท่าไหร่ อ่า B เท่าไหร่ C เท่าไหร่ ทำไมผมต้องเขียนแยกแบบนี้ มันดูง่ายดีนะครับ อ่ะ ก็ ก็ลองมาดูลำดับใหม่ ลำดับก็คือ สี่ A B C สิบหก อ่ะ ผมจะลองเขียนดู อ่ะ C A B C สิบหก นี่คือสิ่งที่เขาให้มาในข้อนี้นะครับ เอ้ย เราจะหายังไง แต่สิ่งที่เขาช่วยเรา เขาบอกว่ามันเป็นลำดับเลขอะไร เลขคณิต ถ้าเป็นลำดับนึกถึง A อะไร เอาใหม่ ถ้าพูดถึงลำดับคือ A N หรือ S N อ่ะ มันมี A N นึกถึงสูตรสูตรนึกถึงสูตร A N หรือหรือสูตร S N อ่า เราต้องนึกถึงสูตร A N ก็คือตัวนี้ S N ไม่ได้ อย่าหลงนะครับ ลำดับคือ A N สูตรที่เราใช้คือสูตร A N จำสูตร A N ได้ไหม A N เท่ากับ อะไร A หนึ่ง อ่า A หนึ่งบวกกับ n ลบหนึ่งคูณ d เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงลำดับเราต้องนึกถึง A N พอเราใช้ A N ปุ๊บสิ่งที่เราต้องรู้ต้องรู้ต้องรู้ A หนึ่งนะ ต้องรู้ D นะ เราต้องรู้มันมีตัวแปร มันมีสองตัวแปรนี้ที่เราจะต้องรู้ในในลำดับตัวนี้นะครับ อ่ะ มาดู สี่ ตัวแรกก่อน สี่ เขาเรียกว่า A อะไร A หนึ่งดีมาก อ่า สี่ ตัวแรกเขาเรียกว่า A หนึ่ง ไอ A ตัวนี้เขาเรียกว่า A อะไร A สอง ถูกต้อง B คือ A อ่า A สาม C คือ A สิบหก คือ อ่า A ห้า ถ้าเป็นแบบนี้ เรามีนี่อยู่ในมือ ถามว่า D เรารู้ไหม ยัง พอระยะห่างเรากะไม่ได้ อย่างตรงนี้เราสมมติ อ่า สี่ หก แปด สิบ อ้าว ตามหลักต้อง สิบสอง ถูกไหม เอาใหม่ สี่ หก แปด สิบ ตัวนี้ต้องเป็น สิบ สิบสอง แสดงว่าเราก็กะอาจจะยังกะไม่ได้ เราต้องหาก่อนนะครับ เราเอาตัวตัวไปช่วย เอาต้องเอาตัวนี้ไปช่วย เอา เอ หนึ่ง ไปช่วยกับ เอ ห้า ไปช่วยที่เรารู้ เพราะฉะนั้นเราทำ step เดิมนะครับ อ่าเราก็แทนในกรณีที่อะไรนะ A เราแทนในกรณีที่ n n เป็นหนึ่งนะครับ step เดิมเลย แทนในกรณีที่ n เป็นหนึ่งแสดงว่า an ตัวนี้เราต้องแทน n เป็นเลขหนึ่งอ่า a หนึ่งมีค่าเท่ากับ a a หนึ่งถูกไหมตัวนี้ a หนึ่งเจอบวกใส่บวก คราวนี้ n ลบหนึ่งอ่าลบหนึ่งคูณ d ถามว่า n ตัวนี้เป็นเลขอะไร เราก็บอกว่าแทนในกรณีที่ n เป็นเลขอะไรอ่ะก็ใส่หนึ่งไปก่อน อันนี้คือแทนค่าแบบเต็มๆ พอแทนเสร็จปุ๊บ สิ่งที่เรารู้ เรารู้คืออะไร อ่า a a หนึ่ง a หนึ่งคือเลขสี่ถูกไหมอ่า บวกหนึ่งลบหนึ่งเป็นเลข ลบเลขก็เป็นเลขศูนย์ ศูนย์อะไรนะ ศูนย์ d แต่ว่าศูนย์ d ศูนย์ d เราก็รู้แล้วว่า เฮ้ย ตัวเนี้ยยังไงก็ต้องมีค่าเป็นเลขอะไร อ่า เป็นเลขศูนย์ถูกไหมอันนี้ไม่ต้องคิดอะไร ทางขวาเป็นเลขสี่อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้ก็คือ a หนึ่ง a หนึ่ง มีค่าเท่ากับเลขสี่นั่นเอง มาดู เอ ห้า มาดู เอ ห้า นะครับ ในกรณีที่ n เป็นเลขห้า สมมุติถ้าเราลองลองในกรณีที่ n เป็นห้า a ก็จะต้องเป็น เอ ห้า เท่ากับ เอ ห้า เท่ากับ เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง อะไร บวกกับ n ลบหนึ่ง n เป็นเลข n ตัวเนี้ยเป็นเลข แทนเลขห้า แทน n เป็นห้า ห้าลบหนึ่งคูณ d พอเสร็จปุ๊บ เราก็ใส่ตัวเลข เอ หนึ่ง คือเลขสี่อ่าบวกห้าลบหนึ่งเป็นเลขสี่ สี่อะไร สี่ ดี นะครับอ่าพอถึงตรงนี้ปุ๊บ เราจะทำอะไรได้บ้าง เอ ห้า เรารู้ คราวนี้โชคดีมาก คือเลขสิบอะไร สิบหก คราวนี้จะหา d ได้ละ เราจะหา d ตัวนี้ได้ละอ่าเราเราจะรู้ละ ถ้าจะหา d ต้องย้ายข้างตัวไหนอ่าย้ายสี่ไป มีค่าเท่ากับ ตัวนี้จะเป็นสิบสองเท่ากับ สี่ ดี คราวนี้จะหา d ย้ายสี่ไปอ่ามีค่าเท่ากับ ถูกต้อง เราก็จะรู้ว่า d มีค่าเท่ากับสาม ตัวนี้ไม่ใช่คำตอบ แต่เราจะเอา d ตัวนี้ไปหา ไปหาอะไร หา A หา B แล้วก็หา C นั่นเองนะครับ อ่ะ โยงมาทางขวา โอเค เราก็จะเตรียมเตรียมหาอะไรนะ หาหาหา A ใช่ไหมหา A หา B หา C อ่ะหา A ก่อน เพราะฉะนั้นผมก็จะลองในกรณีถ้าจะหาหา A หนึ่งใช่ไหมเอ้ยถ้าจะหา A สองตัวนี้ก็คือ A เราจะหา A ตัวนี้ แต่มันเป็นในกรณีที่ n เป็นเลขอะไร n เป็นเลขสอง เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าในกรณีที่ n เป็นเลขสองอ่าเพราะฉะนั้นถ้าในกรณีที่ n เป็นเลขสองนะครับ เราก็ต้องดูทีละตัวเลย an an ก็คือ a สองเท่ากับ a หนึ่งบวกกับ n เป็นสองลบหนึ่งคูณ d อ่ะแทนเต็มๆก่อนก็ได้ แต่ว่าตอนนี้เรารู้แล้วอะเราก็แทนไปเลยก็ได้ ถูกไหมครับ d มีค่าเท่าไหร่นะ เรารู้แล้ว d มีค่าเท่าไหร่อ่าเป็นสามผมก็แทนเป็นเลขสามเลยอ่า d เป็นเลขสาม a หนึ่งคือเลขสี่ถูกไหมครับ อันนี้ก็สองลบหนึ่งเป็นหนึ่งทางนี้เป็นเลขสามอ่าคราวนี้เรารู้ละหนึ่งคูณสามเป็นสามเอาไปบวกสี่มีค่าเท่ากับเจ็ดตัวนี้ได้ละต่อมาหาอะไร ถ้าหา A ได้แล้วเราก็ต้องหา A สามได้ ในกรณีที่ n เป็นเลขอ่าก็ a หนึ่งบวกกับสามลบหนึ่งคูณ d d มีค่าเท่ากับสาม a หนึ่งก็เลขสี่ สามลบหนึ่งเป็นสองตัวข้างนอกคือสามนะครับอ่าเราคิดเลขปกติสอง สาม หกบวกสี่อ่าตัวนี้ได้ละต่อมา s นี้ในกรณีที่ n เป็นเลขสามเผื่อข้ามไปเผื่อข้าม ต่อมาในกรณีที่ n เป็นเลขสี่ในกรณีที่ n เป็นเลขสี่เราก็จะแทนค่า เอ ซี เท่ากับ เอ หนึ่งบวกกับ n ลบหนึ่งก็คือสี่ลบหนึ่ง d เป็นเลขสาม ขยับนะ โอเค เอ หนึ่งคือเลขสี่ สี่ลบหนึ่งเป็นสามข้างนอกทางขวาก็คือเลขสาม สาม สามเป็น บวกสี่เป็น สิบแล้ว โอเคได้คำตอบแล้ว เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้เราได้ละ อ่าเพราะฉะนั้น A ดังนั้น A เท่ากับ เจ็ด B เท่ากับ สิบ C เท่ากับ สิบสาม อ่า อันนี้ตัวอย่าง ที่สองนะครับ